ที่ญี่ปุ่นนะครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะครับได้เริ่มปล่อยน้ำเสียลงมหาสมุทรเรียบร้อยโดยไม่สนใจคำคัดค้านของบรรดาประเทศในแถบหมู่เกาะแปซิฟิกนะฮะเพราะว่าทางญี่ปุ่นเองก็มั่นใจว่าน้ำเหล่านี้ผ่านการคัดกรองมาแล้วครับ ผู้ดำเนินการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิครับได้ประกาศปล่อยน้ำเสียที่มีสารกัมมันตภาพรังสีซึ่งผ่านการบำบัดแล้วจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับเริ่มปล่อยบ่ายโมงของเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นแม้ว่าจะมีเสียงต่อต้านจากชาวประมงพื้นถิ่นแล้วก็ประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิกนะฮะเกาหลีใต้จีนไต้หวันฮ่องกงนี่ค้านกันหมดนะครับแต่ข้อมูลจากทางญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าตั้งแต่เริ่มปล่อยเนี่ยยังไม่พบความผิดปกติอะไรนะครับรอบแรกจะปล่อยทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อย ตัน ในระยะเวลา สิบเจ็ด วันนะครับแต่ว่าแผนการปล่อยน้ำเสียนี้อาจจะใช้เวลามากถึง สามสิบ ปีคุณผู้ชม สามสิบ ปีนะฮะเพราะว่าน้ำที่เก็บเอาไว้ในตอนนี้มีมากถึง
ค่ะ
หนึ่งล้านสามแสน ตัน เทียบเท่ากับสระน้ำในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกถึง ห้าร้อย สระนะครับ
อื้อฮือ
แล้วถูกเก็บเอาไว้ตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำได้ไหมฮะตอนนั้นญี่ปุ่นเจออะไรเจอกับคลื่นสึนามิที่ซัดเข้าไปในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จนเกิดความเสียหายนั่นเองซึ่งทางโรงงานเนี่ยเขาคาดว่า น้ำเสียมันจะเกินความจุที่รับได้ภายในปีหน้าก็เลยมีความจำเป็นต้องปล่อยน้ำเสียลงมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองนะครับขณะเดียวกันครับชาวประมงในพื้นที่ตอนนี้ได้ถือป้ายประท้วงเพราะกลัวว่าจะกระทบกับชื่อเสียงและคุณภาพของอาหารทะเลเนี่ยฮะนี่คือบรรยากาศที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วมันก็กลายเป็นว่าตอนนี้อย่างจีนเอง
ค่ะ
ก็สั่งแบนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ฮ่องกงก็สั่งแบนห้ามนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้แบนเฉพาะจังหวัดที่ใกล้กับโรงไฟฟ้าไต้หวันอันนี้ยังไม่แบนนะฮะไต้หวันเนี่ยมองว่าปลอดภัยเพราะว่ามีการทดสอบมาแล้วก่อนหน้าที่จะปล่อยน้ำเสียเนี่ยสี่ปีครับ
ค่ะ ค่ะ ระแวงกันไปหมดขณะตอนนี้นายกญี่ปุ่นเนี่ยเรียกร้องให้จีนยกเลิกคำสั่งห้ามนำเข้าอาหารของทางญี่ปุ่นแต่ก็ไม่เป็นผลนะคุณผู้ชม
อืม ใช่ครับ
อีกด้านหนึ่งนายทิโมธีมุโซนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซาท์แคโรไลนาของสหรัฐค่ะแสดงความเป็นห่วงนะคะว่าแม้น้ำกัมมันตรังสีจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะจะผ่านการบำบัดก่อนปล่อยลงสู่มหาสมุทรแล้วนะคะแต่ยังเหลือไอโซโทปและคาร์บอน สิบสี่ ซึ่งเป็นสารกัมมันตภาพรังสีที่ไม่สามารถกำจัดออกได้โดยเทคโนโลยีการกรองน้ำของโรงไฟฟ้าอาจจะส่งผลให้เกิดการกลายพันธุ์เป็นต้นเหตุของมะเร็งและพัฒนาการผิดปกติได้เหมือนกับผลกระทบที่เกิดจากหายนะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลของโซเวียตเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตั้งแต่นั้นมาสัตว์ที่ไปสัมผัสสารเคมีก็มีความผิดปกติแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมผู้ที่อยู่อาศัยไปกินไปดื่มไปใช้ก็มีอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งแม้รัฐบาลญี่ปุ่นจะใช้เทคโนโลยีระบบกระบวนการกรองน้ำขั้นสูงเพื่อกำจัดองค์ประกอบที่เป็นพิษในน้ำเกือบทั้งหมดแต่ไม่สามารถกรองไอโซโทปออกไปได้
ครับ
แล้วเจ้าไอโซโทปที่ว่านี้พอมันเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมากอย่าว่าแต่ไป ไปดื่มไปกินนะ
อืม
แค่หายใจอะค่ะหรือกระทั่งว่าแบบไปสัมผัสเนี่ยมันดูดซึมทางผิวหนังได้เนี่ยนะคะมันเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งค่ะแล้วถ้าเกิดได้รับไอโซโทปปริมาณมากไม่ต้องพูดเลยเสียชีวิตค่ะ
เออ ทีนี้ในมุมของไทยบ้างละกันนะครับรองประธานกรรมการหอการค้าไทยก็ได้พูดถึงกระแสความกังวลเกี่ยวกับการบริโภคอาหารทะเลที่นำเข้าจากญี่ปุ่นในช่วงนี้บอกว่าเป็นเรื่องปกติครับที่ผู้บริโภคอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยแต่ส่วนตัวเชื่อว่าก่อนที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะปล่อยน้ำที่มีการปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีออกมารัฐบาลญี่ปุ่นองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาเตรียมแผนรับมือไว้เป็นอย่างดีแล้วและผ่านขั้นตอนการทดสอบความปลอดภัยในระดับที่น่าเชื่อถือมาแล้วนะครับที่สำคัญการปล่อยน้ำเสียเนี่ยเพิ่งจะเริ่มดำเนินการ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่กระทบหรอกอาหารทะเลที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยแต่ก็ยังต้องจับตาดูผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าครับ
เพราะจริงๆแล้วพอการปล่อยของวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยผลมันคงไม่ได้เกิดขึ้นทันที นะครับมันก็คงต้องหลังจากนี้ไปนะครับในในในวันแรกที่ปล่อยมันคงไม่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบต่างๆที่ณขณะนี้เรามีอยู่แล้วหรือกำลังจะนำเข้ามาในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับนั้นเราก็ยังพอมีเวลาในการที่จะเรียกว่าติดตามอย่างใกล้ชิดว่าแต่ละประเทศนั้นจะมีเรื่องของความกังวลหรือมาตรการอะไรต่างๆอย่างไร
ขณะที่ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ครับนักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมก็มองว่าการปล่อยน้ำเสียของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ผ่านมาตรฐานทุกอย่าง
ค่ะ
ส่วนตัวมองว่าไม่อันตรายและเชื่อว่าคนไทยทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบ
อืม
ยกเว้นผู้บริโภคบางกลุ่มเช่นคนที่นิยมบริโภคปลานำเข้าจากญี่ปุ่นที่มีราคาแพง
ค่ะ
ปลาทูน่าชั้นสูงที่กินโอมากาเสะอันเนี้ย
อืม ค่ะ
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะอาจารย์ธรไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยกินไม่ได้หรือไปกลัวร้านเหล่านี้นะฮะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าคนที่นำเข้ามาที่เอามาปรุงอาหารเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะคือเนี้ยพอมันเกิดความระแวงกันไปหมดเนี่ยน่าห่วงเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับบรรดาร้านอาหารญี่ปุ่นอีกนะคะคุณผู้ชมอ่ะไม่ต้องตื่นตระหนกแต่อันนี้ต้องตระหนักและระวังตัวกันเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ใช่ฮะ ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.